อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garagelife คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมแชมป์สามร้อยกันในช่วงทำมาหาแดกครับวันนี้เรามากับรถ Mini Cooper ราคาเริ่มต้นไม่ถึง ห้าแสน ครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ เรามาอยู่ในส่วนของ Mini Cooper คันแรกกันครับคันนี้เป็นรุ่น อาร์ ห้าสิบ แต่ไม่ต้องตกใจครับฝากระโปรงมีการเปลี่ยนนะฮะเป็นรุ่น Cooper S อาร์ ห้าสิบสาม แต่ตัวรถยังเป็น อาร์ ห้าสิบ อยู่ครับรถคันนี้เป็นรถทะเบียนแท้แบบสามสองรถนำเข้าถูกต้องออกศูนย์ Millennium Thailand ครับราคาที่ผมเปิดแบบเปรียวๆราคานี้ตามสภาพนะฮะไม่ได้เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้นไม่มี warranty ใดๆทั้งสิ้นราคาปิวๆเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตัวรถปี ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นะครับรถสีบรอนซ์เดิมจากโรงงานแต่มีการเก็บสีบ้างตามอายุการใช้งานตัวรถปี ศูนย์สี่ อ่ะสิบกว่าปีแล้วอ่ะจะไม่ให้เก็บสีมันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ครับรถคันนี้เนี่ยไฟน่งไฟหน้ามีการติดสติกเกอร์ smoke ครับกระฝาโปรงหน้าเป็นตัว Cooper S นะครับในส่วนกันชนหน้าเป็นของเดิมหมดทุกอย่างนะครับกระจังหน้ามีการแต่งเป็นสีดำครับส่วนล้อแม็กครับล้อแม็กเป็นล้อ เอส เอส ดับเบิลยู นะครับคันนี้ล้อแม็กมาพร้อมกับล้อแม็กขอบสิบเจ็ด สองศูนย์ห้าสี่ ห้าสิบเจ็ดครับซึ่งเป็นล้อซิ่งสี่รูร้อยตรงรุ่นของ Mini Cooper ครับเราเข้ามาดูในส่วนของภายในกันครับภายในมีการเย็บใหม่นะฮะเป็นเบาะแดงรอบคันครับนี่เบาะแดงรอบคันนะครับและส่วนก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิมเลขไมล์แสนกว่าโลรถซอกในเดิมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอนรถสภาพดีครับและก็ที่สำคัญครับรถคันนี้เป็นรถศูนย์ก่อนออกรถเนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเกียร์ได้และรถสามารถ service ศูนย์ได้นะครับในส่วนของด้านหลังครับด้านหลังมาก็สีสันเดิมครับไฟท้ายมีรอยตามอายุการใช้งานครับอันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนให้นะฮะโลโก้เราเปลี่ยนให้แล้วก็ส่วนของด้านหลังก็ซอกในเดิมจากโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตามสภาพเลยครับรถคันนี้สวยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับว่าเป็นยังไงบ้างครับเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับวันนี้ห้องเครื่องของรถคันนี้นะครับอ่ะเปิดฝามาเป็นเครื่องเดิมจากโรงงาน หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เอ็น เอ ไม่ใช่เครื่องเทอร์โบไม่ใช่เครื่อง supercharge รถสภาพดีซอกในเดิมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนี่คือสภาพเดิมๆจากโรงงานนะฮะคันนี้สนนราคาพิเศษนะราคา net price ไม่ลดแล้วราคาตามสภาพคันนี้ไม่มี warranty ใดทั้งสิ้นซื้อมาอย่างนี้ได้สภาพนี้ไปเลย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ สี่แสน บาทอยู่ที่เครดิตของลูกค้าใช้เงินดาวน์แสนนิดๆบวกทุกอย่าง everything jingle bell แล้วออกรถได้เลยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนคันต่อไปครับคันนี้นะฮะเป็น Mini Cooper ครับ อาร์ ห้าสิบหก แล้วรุ่นใหม่แล้วใหม่กว่าตัวนู้นแล้วครับคันนี้เป็นสีแดงเดิมจากโรงงานตัวรถปี สองพันสิบ ครับรถมีไฟกระต่ายด้านหน้ารถเป็นสีแดง Red Chili นะฮะเป็นสี signature ของ Mini Cooper ครับรถคันนี้นะฮะสภาพสวยสีสันเดิมจากโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอนครับล้อแม็กเดิมจากโรงงานแต่ยางใหม่สี่เส้นเรียบร้อยแล้วสามารถที่ขับเที่ยวเชียงใหม่หาดใหญ่ตุดไปไหนก็ได้ดีกว่าที่คุณอยากจะไปครับเรามาดูในส่วนของซอกในครับคันนี้ได้เป็นสีขาวหลังคาขาวนะแล้วก็เป็นสีแดงมี สติกเกอร์คาดเป็นสีแดงครับแต่ภายในออปชั่นคันนี้สวยโคตรครับหนึ่งในร้อยจะมีแบบนี้หนึ่งคันครับไม่เชื่อลองไปเปิดดูนะฮะคันนี้สภาพสวยครับอ่ะน้องชามเข้าไปนั่งให้ป๊าป๊าดูหน่อยว่านั่งสบายไหมเพิ่งตื่นเลยนะฮะช่วยกันทำมาหากินหน่อยลูกนั่งสบายไหมคะเป็นไงฮะลูกผมไม่ตอบเลยครับแต่บอกเลยว่านั่งแล้วมัน ดูดีมันดูดีมากสวยไหมครับ รถคันนี้นะฮะภายในเป็นสั่งพิเศษ custom พิเศษครับหนึ่งในร้อยคันจะมีแบบนี้นะฮะเป็นสีแดงเดิมจากโรงงานภายในดำแดงเกียร์ paddle shift นะครับจอกลางเดิมจากโรงงานรถคันนี้ซอกในเดิมจากโรงงานสภาพสวยนะฮะ scuff plate ทุกอย่างเดิมหมดเบาะสภาพสวยเกียร์ออโต้นะฮะเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันนะฮะด้านหลังนะฮะสามารถที่จะขึ้นไปนั่งได้สบายๆครับอ่ะขึ้นไปสบายไหมลูก สามารถที่จะขนของได้เยอะมากนะฮะแต่รถคันนี้ซอกในเดิมจากโรงงานสภาพสวยนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่านั่งก็สบายทุกของก็สบายแล้วแถมได้รถสภาพสวยเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องกันครับเราไปดูส่วนของห้องเครื่องกันครับคันนี้เนี่ยคือรถสภาพเพิ่งมาสดๆร้อนๆนะฮะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับสวยๆรถฝาโปรไม่มีการแกะเอารถเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานเอารถสภาพโคตรสวยครับคันนี้ body สวยกิ๊บนะฮะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำและตัดต่ออย่างแน่นอนครับสำหรับเจ้า Mini Cooper คันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะคันนี้มี warranty ให้คุณหนึ่งปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบ อี ซี ยู ต่างๆพร้อมสไลด์ on ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเราขายสภาพนี้เหมือนกันเอารถสวยๆเหมือนกันนะฮะก็ใครที่สนใจรถทั้งสองคันนี้สามารถติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ย้ำอีกหนึ่งรอบนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 และ ไลน์ Official ครับด้านซ้ายคันนี้ไม่มี warranty ขายตามสภาพด้านขวาคันนี้มี warranty ให้คุณหนึ่งปีแต่ขายตามสภาพเหมือนกันแต่รถสวยเลยครับรถทั้งสองคันนี้เราการันตีให้ว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางผมยินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาตกใจทันที สองแสน บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับสำหรับใครที่หาด่วนนะฮะติดต่อเลยสองคันนี้คุณจะไม่ผิดหวังครับสำหรับผมวันนี้แชมป์สามร้อยขอตัวไปก่อนนะฮะสวัสดีครับบอกเลยครับแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆจัดครับ
อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garagelife คุณอย่ามัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ